สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดขุน อินทประมูลนะฮะ
ใช่ครับผม ซึ่งมีความสำคัญก็คือมีพระนอนนะฮะ
มีพระนอน องค์ใหญ่นะฮะ
ใช่ครับมี
ความยาวห้าสิบเมตรนะ
ความยาวถึง ห้าสิบ เมตรนะครับผม ซึ่งมีพระพักตร์
ครับท่านเปลี่ยนด้วยเมตตาจริงๆ
ใช่ครับอันนี้เนี่ยครับผมเพราะว่ามีคนที่มีจิตศรัทธาเนี่ยมากราบไหว้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ
ครับเป็น
ซึ่งภายในวัดเนี่ย
อันซีนอ่างทองนะฮะ
ใช่ครับ และภายในวัดเนี่ยยังมีโบราณสถานสำคัญ แล้วก็พระอุโบสถที่มี
โบสถ์ร้อยล้านนะ
ใช่ครับผมที่มีความงดงามมาก เดี๋ยวยีรุคุงจะกราบสักการะนะฮะ
พาชม
แล้วก็จะพาชมในจุดต่างๆนะครับ ซึ่งมีความสำคัญมากๆ พระนอนเนี่ยฮะหรือพระปางสายญาติเนี่ยเป็นพระประจำวันของวัน
วันอังคารนะ
ผู้ที่เกิดวันอังคารนะฮะ
คือวันคุณพ่อนะ
คือถ้าเกิดใครที่เกิดวันอังคารเนี่ยมากราบสักการะหรือว่าทุกๆวันก็ได้นะครับ เพราะว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะฮะ เดี๋ยวฮีโร่คุงจะนำชมเลยนะฮะ นี่นะครับคือบรรยากาศรอบๆเลยนะฮะ
นี่นะ
คือองค์พระเนี่ยฮะตอนนี้ตั้งอยู่กลางแจ้งนะครับ เพราะว่าวิหารเนี่ยจากการที่อ่านข้อมูลมาเนี่ยก็คือ
เพลิงไหม้
ใช่ครับ แล้วก็ได้รับความเสียหาย ปัจจุบันองค์พระเนี่ยก็คือ อยู่กลางแจ้งเนี่ยที่ผ่านในทุกฤดูมาแล้วนะฮะนับร้อยปีทีเดียวนะครับ แต่ว่าองค์ท่านก็ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่ต่างต่อเนื่องนะฮะจนมีความงดงามเคียงคู่กาลเวลาเลยนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวฮิโรคุงกราบสักการะใช่ไหมครับลูก ไปไป
เดี๋ยวผมก็จะพาไปชมตรงนั้นนะ
อ่าใช่ครับ อย่างนั้นเราไปกราบสักการะใกล้ๆก่อนนะครับ ตอนนี้เรามาถ้าเรามาอยู่ตรงพระบาทนะฮะเราจะรู้เลยถึงว่าขนาดขององค์ท่านเนี่ยว่า
บาททันนะ
ใหญ่โตมากเลยนะลูกนะ นี่ครับเป็นร่องรอยของ หลักฐานทางประวัติศาสตร์เลยนะฮะดูรอบๆได้เลย
นะมีอุโบสถร้อยล้านนะข้างหน้า
ใช่ครับผม อันนี้ก็คือองค์ท่านโดยรอบๆอันนี้เดินด้านหลังเลยนะลูกด้านหลังองค์ท่านนะฮะ
เข้าร้อยล้านนะ
ที่เรานำชมด้านหลัง
ขึ้นไปได้ด้วยครับ
ใช่ครับแต่ว่าเราไม่ควรขึ้นนะเพราะว่าน่าจะใช้ในทางวัดที่จะมา ประกอบพิธีต่างๆครับผม
เนี่ย เขาบอกว่าไปไหว้ในอุโบสถนะ
ได้ครับเดี๋ยวเราใส่รองเท้าแล้วเดี๋ยวไปไหว้ได้
งั้นเดี๋ยวเราก็จะไปไหว้ครับ อยู่หน้าอุโบสถนะครับ
ใช่ครับผมอันนี้คืออุโบสถนะฮะที่มีความใหญ่โตมากเลยนะครับซึ่ง
อุโบสถร้อยล้านนะ
ใช่ครับอุโบสถร้อยล้านเดี๋ยวเราจะนำชมภายในนะฮะ
เดี๋ยวเราไปดูกันอีกที หน้าพระอุโบสถเลย
ที่ภายในเลยใช่ไหมครับผมได้ครับ
ครับนี่ฮะทางเข้าอุโบสถนะ
ใช่ครับผมก็เป็นมีการเป็นการลอดพระอุโบสถด้วยนะครับเพื่อปัดเป่าสิ่งที่เป็นอัปมงคลในชีวิตนะฮะ
เดี๋ยวเราพาไปชมกันนะ
ได้ครับ นำชม
ด้านหน้าก็มีพระพุทธรูปองค์ที่งดงามอยู่นะ
ได้ครับผม
ที่มีคนมาจัดสร้างถวายนะทางเข้าไป
อ่าเดี๋ยวเราถอดรองเท้าด้วยลูก
เดี๋ยวเรานะครับ
ครับผม
นี่ครับมีพระมหาจักรพรรดิเป็นพระแก้วมรกตนะทรงเครื่อง
อ่าพระแก้วมรกตทรงเครื่องนะครับ
เป็นฤดูร้อนนะฮะเป็นที่เป็นจุดสักการะนะตรงนี้
ใช่ครับอ่าเดี๋ยวคือท่านที่มีผู้สูงอายุมาด้วยก็มีลิฟต์นะฮะขึ้นไปที่อุโบสถชั้นสองนะฮะ
มีทางขึ้นชั้นสอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ด้านหลังนี้ก็มี รูปปั้นของสมเด็จพระจารย์โตนะครับ
ก็เป็นพระนอนนะ
ใช่ครับผม อุโบสถนี่มีความกว้างใหญ่มากเลยนะ
ใช่
ขึ้นมาชั้นล่างนี่ก็จะมีลิฟต์ขึ้นไปด้วยนะฮะ
ผมขึ้นไปสักการะนะครับ
ได้ครับผม
ด้านหลังมีเจดีย์อ๋อเป็นพระพุทธรูป
อ๋อมีรูปปั้นสมเด็จพุทธจารย์โตนะฮะ
ใช่
พรหมรังสีนะฮะขนาดใหญ่
ภัย เนี่ย
ไม่เป็นไรครับ ซึ่งสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยก็ทุกวัดจะนิยมจัดสร้างนะครับ แต่ลิฟต์เนี่ย โดยสารครั้งนี้ไม่ได้เยอะเลยนะฮะ คือจำกัดจำนวนคนแค่หกคนเท่านั้นเองฉะนั้นใครที่มาเป็นหมู่คณะก็ทยอยกันขึ้นนะฮะ
ใช่ครับเพราะเป็น อุโบสถเป็นตรงนั้นก็มีบันไดเลื่อนขึ้นมา
ใช่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสองกันนะครับ
ขึ้นไปเลยครับ อันนี้นะครับอันนี้จะเป็นพานพุ่มประจำวันนะ
ใช่ครับผม
ก็อันนี้ก็เป็นผมเกิดวันจันทร์ก็จะเป็นวันจันทร์อันนี้นะครับ
เจ้าก็จะมากราบสักการะอาพระประธานใช่ไหมลูก
ถ้าส่วนคุณพ่อเกิดวันอังคารก็คืออะไรนะคืออันนี้นะฮะ
อ๋อมีสีตามตามตามวันใช่ไหมครับลูกไม่เป็นไรครับคุณพ่อทำร่วมกับลูกอะครับ
ใช่
นะครับผม อันนี้ก็มีใบโพเงินโพทองนะฮะ
นี่ครับ เราก็ทำแล้วนะฮะ โอ้โหพระประธานเป็น
นี่คือ พระประธานนะฮะ
ศักดิ์สิทธิ์มากครับศักดิ์สิทธิ์ผมพูดเลยฮะ
ใช่ครับแล้วก็
ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
มีพุทธลักษณะที่งดงามนะครับ มีสายพระเนตรที่มองต่ำมาที่ผู้สักการะด้วยนะครับ
เป็น
นะครับแล้วก็
ใช่
เป็นการที่แม่ตานะฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะรอให้เขามีคนมาสักการะเสร็จก่อนนะฮะเพื่อจะได้ไม่เป็นการรบกวนครับ
ใช่ครับอันนี้เรามาอยู่ตรงนี้ก่อนได้นะครับผม
ไปได้เลย
เรามาอยู่ตรงนี้ก่อน นี่อุโบสถภายในก็กว้างขวางแล้วก็ใหญ่โตมากนะฮะ
กว้างมาก ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นรูปแบบในอุโบสถนี้จะเป็นประยุกต์ใช่ไหมลูก
ใช่
เพราะว่า อาจจะมีพื้นที่กว้างใหญ่แล้วก็จะจะใช้ประโยชน์ได้เยอะมากๆขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ก็จะเป็น อันนี้โบราณไหมครับตรงนี้ ตรงนี้โบราณไหมครับ
ขอบคุณมากครับ
ตรงนี้เป็นโบราณไหมครับคุณพ่อ
อันนี้อ่าน่าจะจัดสร้างขึ้นใหม่เลยนะฮะ
นะก็คือเป็นอุโบสถร้อยล้านนะ
คือเพราะว่าดูจากศิลปะ ศิลปะประยุกต์เลยนะฮะ แต่ว่ายังคง
แต่พระองค์พระพุทธรูปยังคงเป็น
ยังคงความเป็นไทยอยู่นะครับเป็นตามพุทธลักษณะเลยนะฮะ
ใช่ นี่ฮะก็มีจิตรกรรมฝาผนังด้วยนะฮะ
ใช่ครับผม นะฮะ
มี พุทธประวัติ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็ไปสักการะด้วยนะ
เดี๋ยวพอกราบสักการะเสร็จแล้วเดี๋ยวฮิโรคุงจะนำชมจุดอื่นต่อไปนะครับผม
เดี๋ยวผมจะนำชมพระพุทธรูปตอนผมสักการะนะ
ครับ ได้ครับผมครับสวัสดีครับ ฮิโรคุงก็ได้นำถวายพานพุ่มแล้วนะฮะสักการะพระประธานในพระอุโบสถแล้วนะครับลูก
อันนี้ก็คือของคุณพ่อนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อให้ฮิโรคุงถวายแทนเลยลูกถวายแทนคุณพ่อเลยครับ
ใช่ครับ
นะครับผมวางไว้คู่กันลูก
ครับคุณพ่อครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวก็ของคุณแม่
ถวายแทนคุณพ่อนะ
ของคุณแม่นะครับผม
ก็อันนี้ก็คือ
อ่าพระประธานนะครับผม
พระ อาจารย์ที่มีความเมตตามากๆครับ
ครับ คืออุโบสถนี่ก็สำหรับผู้สูงอายุก็ไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะว่ามีลิฟต์อ่าใช่ครับผม
มีฤทธิ์
มีลิฟต์บริการเลยนะฮะ
อันนี้ก็คือพระพุทธมหามงคลจินดา
แล้วก็ อ่า
ผิดไง
ใช่ครับผมอันนี้คือพระนามของท่านนะครับ
ใช่
และนี่คือต้นโพเงินกับโพทองที่ประดับอยู่ด้าน
ถ้า ถ้าเห็นประธานท่านก็ว่าองค์ท่านก็จะมีความงดงามแล้วก็เป็นศิลปะที่มีความงดงามมากๆครับผมชอบอุโบสถองค์นี้และพระประธานองค์นี้มากๆครับ
ข้าง ได้ครับอย่างนั้นเดี๋ยวเรานำชมโบราณสถานเนี่ยในส่วนหน้านะฮะต่อไป
ประทับใจ เนี่ยเดี๋ยวเราจะนำชม
อันนี้
โบราณสถานส่วนหน้านะเดี๋ยวผมนำชมอันนี้ก่อนให้คุณพ่อ
ได้ครับ
ถ้าเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนเวลาสถานตอนหน้าไปแล้ว
ได้ครับผมครับสวัสดีครับ
นะคะก็ขอเสริมนะที่มีพวงโพทองที่เขาจะนำไปหล่อพระพุทธรูปใช่ไหม
ใช่ครับผมเพราะว่าร่วมทำบุญเนี่ยพอเสร็จแล้วเราก็จะนำไปแขวนไว้ที่ ข้างองค์พระประธานนะฮะที่มีต้นโพเงินโพทอง ซึ่งเมื่อกี้สอบถามจากคุณลุงมานะคุณลุงบอกว่า
ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
เดี๋ยวจะนำไปรวบรวมแล้วก็จะเป็นหล่อพระพุทธรูปที่ประดิษฐานไว้อยู่ใต้พระอุโบสถตอนนี้ฮิโร่คงเขียนก่อนนะลุงนะ
ครับขอบคุณครับ
ครับจากเมื่อกี้ฮิโร่คงเขียนใบโพเงินโพทองเรียบร้อยแล้วฮะต่อไปก็คือ
นี่ครับถ้าท่านผู้ชมคนไหนมีจิตศรัทธานะก็เขียนแบบผมได้นี่
ขอบพระคุณครับ ได้ครับเขียนรายชื่อใช่ไหมครับอ่ะฮิโร่คุงครับขอเชิญฮิโร่คุงแขวนไว้เลยลูกไป แขวนไว้เลยนะครับ
โอ้โห
ไม่เป็นไรครับลูกไม่จำเป็นต้องแขวนอ่ะแขวนไว้ตรงไหนก็ได้ที่เราถึงนะฮะที่เราถนัดนะฮะ แขวนเลยลูกเจอกิ่งไหนแขวนได้เลยครับเพราะเดี๋ยวเขาจะรวบรวมไปจัดสร้างอ่าพระพุทธรูปนะลูกนะ
อืม
โอเค แขวนได้เลยลูก
ได้แล้ว
แขวนได้เลยครับ อ่าคุณพ่อช่วยไหมลูกเขาจะมีรูอยู่ตามข้อไม้นะฮะ เราก็จะแขวนไว้โอเคครับ
ได้แล้วครับพ่อ
อ่าสำเร็จแล้วต่อไปก็อ้อมมาด้านนี้ลูกมาอ้อมมาด้านนี้ก็ได้ไม่ไปรบกวน
เดี๋ยวเดี๋ยว มี มีพระบรมสารีริกธาตุ
อ่าใช่ครับทุทุจ้าก่อนเร็วทุจ้าก่อนไปมาครับมา
เป็นพระบรมสารีริกธาตุ
ใช่ครับด้านหลังนี้เป็น อ่านี่เรามาถึงด้านหลังองค์พระประธานนะ ต่อไปเป็นใบโพเงินนะลูกนะแขวนไว้เลยลูก
โอ้มันนะ
อธิษฐานแล้วแขวนไว้นะครับนะ
นะครับผมก็จะเอา
เราร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะฮะ
และ
ในบวรพุทธศาสนาที่ ร่วมส่งเสริมแล้วก็สืบสานด้วยนะครับ แขวนไว้เลยลูกมีรูอยู่นะครับ นั่นแหละลูกเอ้ย ได้ไหมครับ
ครับได้แล้วครับ
อ่า อ่ะแล้วก็หันไปกราบสักการะ องค์พระประธานนะฮะ นะครับอ่ากราบสักการะอ่าเพื่อความเป็นสิริมงคลนะลูกนะ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
และเดี๋ยวก่อนกลับก็อย่าลืมขอบคุณคุณลุงด้วยที่ดูแลนะ
ครับ และถ้าใครมีจิตศรัทธาก็มาร่วมทำบุญได้นะ
ได้ครับผม
ครับ
เพราะว่า ทางวัดเนี่ยฮะเราต้องมีการใช้ปัจจัยในการทนุบำรุงนะครับอันนี้คือพ่อหลวงของเรานะครับล้น ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านะครับ นะครับที่ครอบครัวเราและคนไทยทุกคนเนี่ย
ก็ มีจิตศรัทธาก็มาร่วม
มีความเคารพศรัทธาท่าน อย่างสูงยิ่งเลยนะครับ
ทำบุญแล้วก็ไหว้ไหว้พระประธานในโบสถ์ร้อยล้านได้นะ
ใช่ครับเนี่ยเรา
ก็มีความศักดิ์สิทธิ์มาก
คุณพ่อขอ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะฮะอันล้นพ้นของพระองค์ท่านนะครับ
เออ
ครับผม
ขอให้ท่านผู้ชมครับติดตามกันนะ
เดี๋ยวเราจะไปดูจุดอื่นต่อไปนะครับ
ก็ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นข้างหน้านะ
ได้ครับผมสวัสดีครับ อ่า
เนี่ยก็มีกิจกรรมฝาผนังนะฮะอันนี้ก็เป็นต่างๆนะเขาห้ามจับนะ
อันนี้จับไม่ได้นะเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่โด่งดังนะ
เป็น เนี่ยฝานะถ้าเป็นอันนี้เป็นผู้คนจริงๆนะ
ตรงไหนนะลูกนะที่มีความโด่งดัง ใช่ครับฮิโรคงดูด้านบนครับเบื้องบนเลยนะฮะ
ทำไมถึงมีแอปเปิล
มีเทวดานะฮะเมื่อกี้เราสอบถามมาแล้วนะฮะเทวดาใช้
ถือแอปเปิล
iPad iPhone นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นจิตรกรรมแบบร่วมผนังร่วมสมัยนะฮะเพราะว่าแฝงไว้ด้วยนัยยะนะครับลูกเพราะว่าเดี๋ยวนี้ฮะเครื่องมือสื่อสารเนี่ยคนเราหันไปใช้กันจนหลงลืมความเป็นจริงลืมการมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบตัวใช่ไหมลูกก็เป็นข้อคิดเตือนใจเลยนะฮะเนี่ยเป็นภาพร่วมสมัยเลยนะอยู่ด้านบนสุด
แล้วองค์นี้ก็เป็นพระนอนองค์ที่เราไปกราบไหว้นะครับ
นะครับผม ใช่ครับผมเพราะว่าประชาชนเนี่ยมีจิตศรัทธามาหลั่งไหลมาทีเดียวนะครับเป็นอีกหนึ่งภาพที่มีคุณค่าเลย
แล้วองค์นั้นก็คือพระประธานผมเห็นเลยครับที่โบสถ์ร้อยล้านกำลังสร้างอยู่องค์นั้นคือพระประธานนะครับ
ใช่ครับผมอ่าใน
ดูครับ ดูมา
นั่นนะครับมีการนำอ่าพระประธานที่เข้ามา
อืม คือ องค์นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมไอที่ทุกคนนำชมเทวดาและไอแฟดกับคนที่ถอยหลังด้านด้านหลังมาลงเยอะ นี่เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่ขึ้นชื่อด้านหน้าเลย ที่มีกล่าวการกล่าวขวัญถึงนะฮะเพราะว่าเป็นการ ดึงสิ่งที่เป็นปัจจุบันเนี่ยร่วมสมัยมาเนี่ยก็มาบอกกล่าวในให้กับชาวพุทธได้รับรู้นะฮะว่าโลกมันเปลี่ยนไปขนาดไหน
ดูครับ ใช่ครับ
แม้เป็นข้อคิดเตือนใจเลยนะฮะแฝงไว้ด้วยคติแง่คิดเลยนะ ครับผมอันนี้ก็เป็นหน้าบุคคลสำคัญต่างๆนะฮะที่มีการ
องค์นี้คือพระพักตร์ท่านนะ
เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญเลยนะฮะ
เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่ทำได้เยี่ยมมาก
ได้ครับผม
ก็ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นนะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณครับคุณลุงก่อนบอกคุณลุงก่อนคุณลุงครับ
ขอบคุณครับ
กลับแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำทุกอย่างครับผมขอบคุณมากครับ หลังจากสักการะเสร็จนะฮะก็ลอดพระอุโบสถเนี่ย พอลอดเสร็จนี่เราจะมาเจอ รูปปั้นของสมเด็จ
สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีครับ
พุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับแล้วเราก็จะเดินย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะฮะแล้วเดี๋ยวก็ไปดู
เดี๋ยวเดินย้อนนะครับ
ไปดูโบราณสถานใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่โบราณสถาน
นี่ครับมีภาพวาดที่ลุงบอกครับ
ใช่ครับภาพวาดเนี่ยฮะแฝงไว้ด้วย
ดูนะ
แฝงไว้ด้วย
นี่
อ่าแง่คิดนะฮะแล้วก็เป็นศิลปะที่ร่วมสมัยนะลุงนะ เนี่ยครับภาพวาดเมื่อกี้ตรง ทางวัดมีบันไดเลื่อนนะครับแต่อยู่ในการจัดจัดบำรุงอยู่นะฮะภาพวาดในบีใบหน้าเนี่ยคือเขาเอาแบบคนจริงมาเลยนะฮะเนี่ยดูสิครับนี่ฮะมีการนำแบบดือดาราต่างๆนะฮะบุคคลที่มีชื่อเสียงต่างๆเนี่ย แล้วก็ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่พระเถระ ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายเนี่ยครับมานำเป็นแบบวาดเลยเนี่ยเนี่ย นี่นะครับ คือแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าใครที่มาชมเนี่ยจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยจับไม่ได้เลยนะเพราะว่าเป็นเป็นภาพเขียนนะฮะภาพเขียนเนี่ย
นี่เขาเขียนจริงๆครับ
เขียนจริงครับผมเอ่อ
เราไปดูใกล้ๆนะ
ดูใกล้ๆได้เลยครับผมเพราะว่า เนี่ยดูนะฮะว่าจริงๆแล้วถ้าดูจริงๆแล้วเราบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายคนเนี่ยเราจะคุ้นหน้า
วาดเหมือนมาก
ใช่ครับใบใบหน้าเนี่ยเราจะซูมให้ดูเลยนะฮะ นี่ฮะใบหน้าเนี่ยเหมือนมากเลยนะครับผมเป็นอีกอันหนึ่งนะครับผมว่า เนี่ยถึงแม้โลกเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยศิลปะวัดวาอารามก็สามารถปรับเปลี่ยนและอยู่ร่วมกันได้นะครับ เนี่ยครับผม เป็นจิตรกรรมฝาผนังแบบร่วมสมัยนะ แต่ยังคงความเป็นไทย นะฮะไว้ได้อย่างครบถ้วนกระบวนความ
ด้านครับหลวงพ่อโต
ใช่ครับผมมีสมเด็จพุทธจารย์โตนะด้านหลังที่เราลอดพระอุโบสถเนี่ยด้านหลังเนี่ยลูกครับ
ลงมา
นะครับผม
อ๋อ
ครับ ไปเดี๋ยวเราจะ
เราไปชมโบราณสถานด้านหน้า
ได้ครับผมไป อันนี้ก็คือจุดฝังลูกนิมิตนะฮะ ลูกนิมิตเนี่ยกับใบเสมาเนี่ยจะอยู่คู่กันนะครับแต่ต่างกันนิดหนึ่งตรงที่ว่า
ซึ่งมีเก้าลูก
เก้าลูกครับเพราะว่าลูกที่เก้าเนี่ยจะฝังไว้ในพระอุโบสถในไหมลูกนะครับส่วนบาแล้วก็
นี่ฮะ
แล้วก็ประจำทิศทั้งแปด
แล้วถ้าเราหยิบ ถ้าเรากดออกมาก็จะมีลูกนิมิต
ใช่ครับผมใช่ครับเพราะว่าเป็นการสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับลูกนะครับผม ลูกนิมิตกับใบเสมาเนี่ยก็คือหลักเขตของ พระอุโบสถในการทำใช้พระภิกษุสงฆ์ใช้ในการทำสังฆกรรมนะ
ใช่
เดี๋ยวนี้เราจะเดินลอดมาเลยนะแล้วเดี๋ยวไปเจอ
เดินเท้าเปล่านะ
<laughs> ใช่ใช่ครับเดี๋ยวกันไปเจอกันอีกทีที่
นี่ลูกนิมิตอยู่แล้วนะ
ใช่ครับลูกนิมิตจะประจำทิศทั้งแปดนะฮะ นี่แหละฮะคือลูกนิมิตต่างๆ ประจำทิศเลยฮะแต่ว่า
แต่ที่เขาฝังนะ
ทางวัดเนี่ยวัดอ่าทางวัดขุนอินทประมูลเนี่ยจะบอกเลยนะฮะว่ามีบอกตำแหน่งของลูกนิมิตนะฮะเนี่ยฮะจะมีประจำทิศต่าง
ที่โบราณสถานที่คุณพ่อบอก
ๆใช่ครับโบราณสถานเนี่ยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณพ่ออยากให้ฮิโรคุงเนี่ย เป็นการปลูกฝังให้ รู้ในสถาบันหลักสำคัญของบ้านเรานะฮะ
ลูกนิมิต ลูกนิมิต
ใช่ครับผม เพราะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยสำคัญมากๆ
ทำ แล้วทำไมทุกวัดเขาจะฝังลูกนิมิตไว้อ่ะ
ก็เป็นเขตสังฆกรรมนะฮะในการบอก
แต่เขายังไม่ได้บอกแต่อันนี้เขาบอก
ใช่ครับอันนี้จะบอกฮะอันนี้จะบอกว่า
ลูกนิมิต
อ่าใช่ประจำทิศต่างๆอย่างที่คุณพ่อบอกแล้วนะฮะว่าเนี่ยเราเราลอดเสร็จเราก็จะกลับมาที่จุดเดิม
อ่า
นะฮะก็เป็น
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอ
เพราะเมื่อกี้เราขึ้นไป
โบราณสถานนะครับ
สักการะพระประธานแล้วใช่ไหมลูก
ใช่อ่ะ
อ่าแต่นี้เราลอดเสร็จแล้วเราก็จะเอารองเท้าเราละแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เราถึงหน้าโบราณสถานเลยนะครับมีท่านอินทรประมูลอยู่นะ
คุณอินทประมูลนะครับอยู่เบื้องหน้าด้านข้างของพระนอนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปชมที่เมื่อกี้เราสักการะ ท่านขุนอินทประมูลไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาสักการะที่โบราณสถานสำคัญอีกที่นึงนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมด้านบนกัน
มีเจดีย์โบราณอยู่ด้านหลัง
ใช่ครับผม เป็นวิหารโบราณด้วยใช่ไหมลูก เดี๋ยวเราจะเดินชม
ด้านในประดิษฐานพระพุทธรูปไหมครับ
โอ้ระวังนะลูกเละเละเละระวัง ดินเดี๋ยวไปชมข้างในนะ อันนี้ก็เป็นวิหารเก่าแก่นะครับ มี หลวงพ่อขาวนะครับประดิษฐานอยู่นะครับผม
หลวงพ่อขาวประดิษฐานอยู่
แต่เนื่องจากมี ผู้มีจิตศรัทธามาสวดมนต์นะเราจะไม่รบกวนนะเราจะถ่ายแต่ภาพเฉยๆ
เดี๋ยวดู
สังฆานุภาเวนะสตาโสติภาวันตุเต
นี่ครับเป็นหลวงพ่อขาวนะฮะ
พุทธกาโมระเปกุชังทุนกาโมระเป
ใช่ครับผม
ส้มนะฮะ
ธนังอธิกายกายายายะเทวนังอิโสวายมาราชาโนทเวสวรโน
อันนี้เหมือนมี
วรณังสุขังอหังสุปุโตนะโมพุทธายะชนะสตาพุทธาเชสวามรังสวานังอสุสภาวราสังเกตวิงสุราสภาสันหังสลัญโย
พระ แก้วมรกต นี่นะ นี่คือหลวงพ่อขาวนะครับคุณพ่อ
ใช่ครับ
พุทธาตวีสติยาสตาสพเพวิสามิรังวัตเกเต
ถ้าทะลุวิหารด้านหลังมาเนี่ยก็จะเป็น
ก็จะมีเจดีย์โบราณ
จะเป็นเจดีย์โบราณนะครับอ่าทีลูกคงนำชมมา
หลวงพ่อขาว
ใช่ครับอ่าทั่วจุดสำคัญในบริเวณวัดแล้วใช่ไหมครับผมแล้วเดี๋ยวฮีโร่คุงก็จะสักการะแล้ว
สักการะหลวงพ่อขาวนะ
แล้วก็ไม่เป็นการรบกวนอ่าพี่ที่สวดอยู่ด้วยฮีโร่คุงก็จะกล่าวปิดคลิปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวไปชมในโอกาสต่อไป
ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขและตัวผมด้วย แล้วถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสก็มาสักการะหลวงพ่อขาวได้นะ
ใช่ครับแล้วก็พระนอนใช่ไหมครับ
โอ้ครับ
แล้วก็เยี่ยมชมอุโบสถ ที่มีมูลค่าถึงหนึ่งร้อยสามสิบล้านนะครับ
สามสิบล้านนะครับผมสอบถามคุณลุงแล้ว
ได้ครับผมยังไงไว้พบกันใน
ก็ขอให้ ท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสก็มาไหว้ได้นะครับขอบคุณครับ
ครับผมไว้พบกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค
มีเสริมนะครับมีเสริมครับ
ก่อนก่อนปิดคลิปนะครับคือคือ
มีประวัติวัดขุนอินทร์ วัดขุนอินทประมูลครับขอ
อินทประมูลนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วท่านขุนอินทประมูลเนี่ย
อืม
อดีตเนี่ยท่านเป็นนายอากรนะฮะซึ่งตามประวัติที่ทางวัดได้ระบุไว้บอกว่าท่านได้ยักยอกเอาเงินหลวงเนี่ยมาสร้างต่อเติมพระนะฮะและในที่สุดท่านก็โดนถูกเฆี่ยนเนี่ยจน เสียชีวิตไปนะครับวัดนี้จึงได้ชื่อว่าวัดขุนอินทประมูลใช่ไหมลูกครับเป็นความรู้เสริมนะครับ นะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างภายในวัดเนี่ยคือโบราณสถานและโบราณวัตถุ ที่มีคุณค่าทางจิตใจทางพุทธศาสนาใช่ไหมลูกนะครับผมวันนี้ฮีโร่คุงก็ได้นำชมสามจุดใหญ่สำคัญแล้วนะครับ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสก็มาไหว้พระนอนแล้วก็หลวงพ่อขาว
ได้ครับผมไว้พบกันในโอกาสต่อไปนะครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ